เราไม่ได้มาเพื่อสวยนะสิ เรามาเพื่อทำงานค่ะ ไป สวัสดีค่ะกิ๊กอินเมกากลับมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเรายังอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมเพื่อจะเปิดรถ food truck นะคะ ตอนนี้กิ๊กก็กำลังจะออกไปเก็บฟืนค่ะ ฟืนเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการขายพิซซ่าของพวกเราขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าพิซซ่าเราเนี่ยเป็นพิซซ่าเตาฟืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชนิดฟืนที่ใช้ก็คือไม้แอปเปิลค่ะ ซึ่งปกติไม้แอปเปิลเนี่ยเขาจะตัดในช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะหน้าร้อนแบบนี้ก็จะมีไม้แอปเปิลใหม่ๆให้พวกเราได้ไปเก็บกัน เดี๋ยววันนี้ตามกิ๊กกับไทเลอร์ไปเก็บฟืนกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปกิ๊กก็จะมาเตรียมเสบียงกันก่อน เพราะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะ เคยพาไปหลายครั้งแล้วที่นั่นไม่มีอาหารเลยทุกคน ต้องเตรียมอาหารไปกินเองนะ มันก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ออกไปทำงานข้างนอก ไปปิกนิก กินข้าวป่านะคะ สนุกดีค่ะ วันนี้ก็มีเมนูที่คิดเอาไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือสามชั้นทอดน้ำปลาข้าวเหนียวแล้วก็น้ำพริกหนุ่มค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมหมักสามชั้นกันก่อนเลยนะคะ กิ๊กซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านนะคะ คล้ายๆกับบิ๊กซีโลตัสบ้านเราเรียกว่าอัลเบอร์สัน ซื้อมาหนึ่งปอนด์ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน สวยมาก วันนี้ต้องขออภัยหลายคนนะ ถ้าฟังกิ๊กพูดแล้วมันอาจจะดูขัดๆ เพราะว่ากิ๊กใส่รีเทนเนอร์แบบใสนะคะ มันก็ทำให้พูดไม่ชัดนะ กลับไทยตั้งนานกิ๊กเกือบจัดฟันต่อไม่ได้นะ แต่ว่ากิ๊กก็ไปเจอคุณหมอคนไทยที่เขาดูแลต่อให้ได้นะคะ จากหมอที่อเมริกา เสร็จแล้วก็กลับมาถอดเหล็กที่อเมริกาค่ะทุกคน แต่ที่ไทยเนี่ยปกติเขาจะมีรีเทนเนอร์แบบลวดใช่ไหม แต่ว่าที่อเมริกาที่คลินิกที่กิ๊กทำนะคะ ไม่มี มีแต่แบบใสแบบนี้ แล้วก็แบบที่เป็นลวดที่ไปติดใส่ข้างหลังฟันเลย ถอดไม่ได้เลยแบบนั้นก็มี ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการหมักหมูค่ะ กิ๊กอยากจะโชว์ให้ดูมาก เพราะว่ากิ๊กมีไอดอลพิเศษจากประเทศไทยที่หยิบมาด้วยนะคะ นี่ทุกคน สามเกลอ สามเกลอแบบที่ไม่ต้องตำเองนะคะ รากผักชีที่นี่หายากด้วยแหละ สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ผงปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ประมาณนี้ อันนี้กิ๊กกะเอานะ แล้วแต่ปริมาณหมูของเรานะคะ พริกที่จะใช้ทำน้ำพริกหนุ่มวันนี้ก็คือฮาลาปิโญนะคะ เป็นพริกสไตล์เม็กซิกัน อร่อยมากเลยทุกคน แต่ก็ไม่รู้ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำพริกหนุ่มแล้วรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันค่ะ นี่ กิ๊กเคยเห็นใน TikTok แล้วกิ๊กเห็นคนเม็กซิกันเขาปิ้งพริกกันบนนี้เลย ก็เลยมาลองทำดูนะคะ มันก็ง่ายดีนะ อุ้ยแต่ร้อนมาก <laughs> เหมือนเอาไปจี่บนเตาถ่านนะคะ ตำจนได้ความละเอียดที่ต้องการนะคะ กิ๊กก็จะหยุดไว้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสนิดหน่อย แค่นี้เองทุกคนไม่เยอะเลย ปลาร้าด้วยก็ได้นะคะ บางคนที่อยากจะกินกับปลาร้า ผงชูรสตามชอบค่ะ น้ำพริกของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทอดหมูต่อกันค่ะ ก่อนเอาไปทอดกิ๊กใส่แป้งนิดหน่อยนะคะ สามชั้นทอดหืม หมูทอดน้ำปลาเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่ากินมาก กรอบมากๆด้วย ที่เห็นอยู่ก็คือแหว่งไปแล้วบ้างนะคะ เพราะว่ากิ๊กกับไทเลอร์ชิมกันไปเยอะมาก แต่เราต้องอดใจเอาไว้ เพราะว่าเราจะแพ็คใส่ปิ่นโตไปกินที่สวนแอปเปิลกันค่ะ ชั้นแรกก็จะเป็นข้าวเหนียวค่ะ ชิมไปแล้วเยอะมาก It's so crispy, baby.
Mm. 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 Mm.
อาการมันเป็นยังไง
Ooh.
How is it?
Yummy. ไทเลอร์ตอนนี้ไทเลอร์สบาย กินอาหารทุกอย่างได้ครับ
ไทเลอร์หายป่วยแล้วกินอาหารทุกอย่างได้นะคะ
อืม
How is the sauce?
That's so good. Mm. Mm, crunchy.
Okay.
Mm.
That's gonna be our food when we get there. ไทเลอร์เบรกไม่อยู่
Just one more bite.
อื้อหือ
Mm.
เฮ้ยไทเลอร์กินแล้วน้ำลายไหล ไทเลอร์น้ำพริกหนุ่มเหลือครึ่งถ้วยแล้วอ่ะ โอเค โอเค พอแล้ว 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 ชั้นสุดท้ายไทเลอร์บอกว่าอยากกินแอปเปิลนะคะ กิ๊กก็เอาแอปเปิลในตู้เย็นใส่ลงไปด้วย ไปสวนแอปเปิลแต่ว่าพกแอปเปิลไปกิน <laughs> ได้แล้วค่ะ มื้อเที่ยงของพวกเรา วันนี้เราจะต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ ก็จะต้องกินเยอะกันหน่อย ทั้งหมูสามชั้นทอด ทั้งข้าวเหนียวนะคะไปตอนนี้พวกเรามาที่รถ food truck นะคะ เพื่อจะมาเอา trailer นี่คือรถขนฟืนของพวกเราเองค่ะ ไทเลอร์ก็จะทำหน้าที่เดิมนะ ไม่ได้ทำนานนะคะ ก็คือการเชื่อม trailer กับรถกระบะนั่นเอง I know it's difficult, but you make it look easy.
Yeah. Professional.
ฮะ professional โอเค ไปนั่งรอในรถดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในสวนแอปเปิลแล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศข้างในค่ะ ก็จะมีแอปเปิลที่เป็นต้นเล็กๆ แล้วก็จะมีกองฟืนที่ได้จากการตัดแอปเปิลต้นใหญ่เมื่อปีที่แล้ว
Oh,
เยอะมากเลย
there's a lot today.
นอกจากจะมีไม้แอปเปิลแล้วก็มีไม้พีชแล้วก็แอปริคอตด้วยนะคะ มีหลายอย่างเลยแหละ ทำไมจะต้องเป็นแอปเปิลเพราะว่าหนึ่งเลยจะต้องเป็น fruit wood นะคะ จริงๆเป็นพีชก็ได้ เป็นแอปริคอตก็ได้ แต่ว่าแอปเปิลจะหอมกว่าค่ะ จะหอมกว่านี้มีอีกไหม ก็จะมีพวก oak maple นะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง อันนี้เรามี applewood นะ ก็จะใช้เป็นแอปเปิลตลอดฤดูกาลนี้เลยนะคะ อยู่ท่ามกลางสวนแอปเปิลแล้วบนเนินข้างบนนู่นไกลๆ หลังสวนแอปเปิลก็จะมี winery ที่ที่เขาขายไวน์เสิร์ฟไวน์ด้วย วันไหนว่างๆ ก็เดี๋ยวจะพาแต่งตัวสวยๆ มานั่งดื่มไวน์ถ่ายรูปกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ย เราไม่ได้มาเพื่อสวยนะสิ เรามาเพื่อทำงานค่ะ ไป Watch out for my head.
Okay. Watch out for your head. Ooh, the sun.
เพื่อสามนาทีได้หนึ่งท่อน ถ้าช่วงไหนยุ่งๆก็จะใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ แล้วเราก็จะต้องกลับมาที่นี่อีก บางช่วงก็จะมีคนที่เขารับจ้างมาขนให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย ก็คนที่เคยทำให้เราเนี่ยเขาไม่อยู่แล้ว เขาย้ายไปที่อื่นแล้ว เราก็เลยต้องมาทำเองก่อนนะ ฝั่งทางนู้นจะมีไม้แอปเปิลที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ ซึ่งมันไม่เหมาะกับการอบพิซซ่าของเรา ไทเลอร์ก็เลยจะไปถอยรถมาฝั่งนี้ เพราะว่ามีพวกกิ่งเล็กๆเยอะนะทุกคน อันนี้เป็นอะไรที่กิ๊กชอบมากนะ ทุกครั้งที่ได้ออกมาเก็บฟืนนะคะมันเป็นอะไรที่สนุกมากเพราะว่าบรรยากาศรอบๆมันสวยมาก แล้วก็อากาศดีทุกครั้งเลยนะคะ ช่วงหน้าหนาวอย่างเงี้ยมันถึงจะเป็นช่วงที่แบบไม่อยากมาเก็บเลยต้องจ้างคนนะทุกคน ก็เลยกลายเป็นว่าทุกๆอย่างมันเป็นอุปสรรคไปหมด เราก็เลยปิดร้านช่วงหน้าหนาวนั่นเองนะคะ หน้าร้อนแบบนี้ชิลๆทำงานง่ายมาก เนี่ยทุกคนชีวิตแบบ American country country ของกิ๊กนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พอมาอยู่อเมริกาแล้วรู้สึกว่าเราปรับตัวได้ง่าย เพราะว่ามันคล้ายๆกับบ้านเรา กิ๊กไม่ใช่ว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าไทเลอร์พามาลำบากมาเก็บฟืนมาทำอะไรเงี้ย คือกิ๊กทำแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่อยู่ประเทศไทยแล้ว แต่ว่ามันมีบรรยากาศที่เราไม่ได้เติบโตมากับสิ่งนี้พอเราเห็นแล้วมันดูตื่นตาตื่นใจเหมือนเราอยู่ในหนังนะคะ ซึ่งก็เป็นความฝันของเรา เหมาะมาก Yeah, the dust got in my eyes. ไทเลอร์จิ้มน้ำพริกก่อนเลย
Mm. Ooh. Oh, that's so good. Yeah, yeah, yeah. แซ่บ
รีบรีบลืมดูกล้อง โอเค แสดงว่าหิวจริง
หิว It's so yummy. Mm.
อื้อหือ
Mm. All right. Better hurry up before it's all gone.
เห็นไทเลอร์กินกิ๊กก็อิ่มแล้ว
Mm.
อืม
Green pepper's a little spicy, huh?
It's jalapeno. You like this sauce now?
I like this pork too.
Gotta eat the sticky rice when you use it.
Oh.
ร่วงไปละหนึ่ง อืม
คิดถึงไทยแลนด์
คิดถึงประเทศไทยละ เพิ่งจะมา
คิดถึงประเทศไทย จะหมด จะหมด
จะหมด
อืม
เดี๋ยวก็จะเติมเพิ่มอีกหน่อยนะคะ จากนั้น เดี๋ยวเราก็จะเติมเพิ่มอีกหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะไปจ่ายค่าฟืนที่อยู่ออฟฟิศข้างหน้า เท่าไหร่นะ ฟืนเท่าไหร่
สองร้อยหกสิบดอลลาร์
สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์
for one uh what do they call it? One cord.
อืม
อืม
ไม่ฟรีนะทุกคน ทั้งหมดนี้เราจะต้อง
<laughs> ไม่ฟรี
ไม่ฟรีเราจะต้องซื้อใช่ไหม
It's about nine thousand baht.
แพงมาก แพงมาก
เออเก้าแปน
เก้าพัน
เก้าพันบาท
โอเคค่ะทุกคน เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้กิ๊กกับไทเลอร์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันอีก รอติดตามชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye.